สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานโคมดาวไลท์ แอล อี ดี แบบติดลอย เปิดปิด สาม สเต็ปในโคมเดียว ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สวิตช์ทางเดียว และโคมดาวไลท์ แอล อี ดี แบบติดลอย จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของสวิตช์ทางเดียว สวิตช์ทางเดียวนะครับจะมีรูการต่อใช้งานอยู่ สี่ รูนะครับ สอง รูด้านบนก็จะต่อถึงกัน สอง รูด้านล่างก็จะต่อถึงกัน เราจะเอาสายลายมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ จะเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียว หรือเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟ จะมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ เราจะไม่เอาสายนิวตัน สายที่ไม่มีไฟ มาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นโคมดาวไลท์ แอล อี ดี แบบติดลอยทรงกลมนะครับ ปุ๊กกับสกรู ขายึดโคมนะครับ จุดต่อสาย สายลายและสายนิวตันนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สายนิวตัน สายสีฟ้านะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวนะครับ จะเข้ารูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน ออกด้านบนของสวิตช์ทางเดียว จะออกรูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน ออกด้านบนของสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ จุดต่อหลอดไฟนะครับ สายลายและสายนิวตัน สายลาย สายสีน้ำตาล สายนิวตัน สายสีฟ้านะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าหลอดไฟสายสีน้ำตาลนะครับ เราจะใช้เป็นข้อต่อสายแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อสายลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสายนิวตัน สายนิวตัน สายสีฟ้า ออกจากบัตรบาร์นิวตัน ก็จะมาเข้าหลอดไฟเลยนะครับ จุดต่อหลอดไฟนะครับ สายนิวตัน สายนิวตันที่มาจากตู้คอน sumer สายนิวตันของหลอดไฟนะครับ เราจะใช้เป็นข้อต่อสายนะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายลายออกจากตู้ Consumer Unit เบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ หลอดไฟในวันนี้นะครับจะเป็นโคม แอล อี ดี ดาวไลท์แบบติดลอยทรงกลมนะครับ และสาย neutral ออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ on เบรกเกอร์ย่อย เปิดสวิตช์ทางเดียว โคมดาวไลท์ก็จะสว่าง ปิดสวิตช์ทางเดียว โคมดาวไลท์ก็จะดับนะครับ โคมดาวไลท์ แอล อี ดี แบบติดลอยตัวนี้นะครับ จะมีสเต็ปการทำงานอยู่ สาม สเต็ปนะครับ เปิด ปิด เปิด ปิด เปิด ปิด สำหรับท่านใดที่สนใจโคมดาวไลท์ แอล อี ดี แบบติดลอยนะครับ สามารถกดสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ